กลับมากับตื่นมาคุยวู้ดดี้ยังอยู่ใช่ไหมฮะ วู้ดดี้ยังอยู่ไหม
อยู่ไหม
ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่แต่ต้องขอบอกนิดนึงว่าเสียงขาดขาดหายหายบ้างในบางช่วงนะโดยเฉพาะช่วงเผ็ดๆมันๆที่มดดำพูดเนี่ยมันจะขาดทุกทีไม่รู้เป็นอะไรเวลามดดำพูดมันขาดตลอดเวลาเลย
ยังอยู่
จะดีเบตด้วยมา
เขามันขาดหรือเสียงเขาแหบครับบอส
เออ
ดีเบตด้วยมาวูด
<laughs>
ดีเบตด้วยนะบอสนะ
ดี้ดีเบตด้วยมา
คราวนี้ฟังหรือกันให้ดีเบตด้วยจากเยอรมัน
ได้ครับ
ฮะ
รีบกลับมาได้แล้วนะฮะลืมไปแล้วมั้งเป็นรายการของตัวเองเนี่ยนะฮะ
คุณจะต้องกลับมาแล้วนะ
ประเด็นฮอต
เอาเข้าเรื่องจาพนมหน่อยดีกว่าผมสงสัยมากว่ามันคืออะไรยังไง
acting เยอะนะฮะสงสัยมากเมื่อกี้เนี่ยท่านะ ประเด็นฮอตล่าสุดเนี่ยหลังจากมีข่าวว่าจาพนมเนี่ยทอดทิ้งพ่อที่ป่วยหนักไม่กลับมาเหลียวแลไม่มาหาพ่อเลยจนเป็นข่าวตามหาจาพนมนะฮะกันใหญ่โตจำได้ไหมฮะ
อ่า
จำได้
อ่า
แต่ผู้จัดการส่วนตัวของจาพนมเนี่ยออกมาบอกว่าพ่อของจาพนมเนี่ยไม่ได้ป่วยขนาดนั้นแถมยังสามารถทำร้ายร่างกายจาพนมได้อีกด้วยและล่าสุดครับเมื่อวานนี้ทางญาติฝั่งพ่อของจาพนมเนี่ยแถลงข่าวขอแป๊บหนึ่งนะฮะกรุณามีมารยาทหน่อยนะฮะ
นี่อาจารย์ผมบอกว่าเจ๊
เขากำลังอ่านกันอยู่
ซุบซิบ
อ่านหนังสือผิดไปผิดมากระโดดไปกระโดดมาเหมือนเก้งอะ
หนุ่มอ่านหนุ่มอ่านเอาใหม่โยนให้หนุ่ม
เดี๋ยว ไปบอกอย่างนี้คุณผู้ชมก็รู้หมดดิ คุณผู้ชมทางบ้านรู้หมดไหม
มีมารยาทมีมารยาทหน่อย
เราไม่ได้อ่านค่ะคุณผู้ชมเราท่องค่ะ
เอาใหม่เมื่อวานที่คุณพ่อแถลงข่าวว่าการลงมือของคุณพ่อเนี่ยมีเหตุลงมือตีพันจาพนม
ลงมือทำอะไร ตีจาพนมอุ้ยตีถึง
ถูก
อ่า
ไหนอะ
มีเหตุมาจากการที่เห็นแม่และพี่สาวของจาพนมเนี่ยถูกกาดของพระเอกหนุ่มเนี่ยผลักจนล้มก่อน
นั่นไง
อ๋อ
จึงปรีเข้าไปช่วยไปหาลูกชายแล้วก็ต้องเชิงแบบประมาณว่าอบรมสั่งสอน
ช่วย ไปช่วย
ครับ
นะฮะแล้วก็พยายามที่อยากจะเจอลูกชายแต่ก็ถูกกีดกันมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อเนี่ยเกิดบันดาลโทสะขึ้นมาสรุปในเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะคุณพ่อต้องการเจอหน้าจาพนมเท่านั้นเองเราจึงขอตั้งประเด็นดีเบตในเช้านี้ว่า
เดี๋ยวกัน ก่อนตั้งประเด็นดีเบตพ่อเนี่ยบู๊เหมือนจาเลยนะ
ก็พ่อรู้สิ
ว่าวอบูไง
หน้าตาใกล้เคียงเลย
จริง
อ่า
ไม่แล้วขอวิเคราะห์นิดนึงว่าคงจะ คิดถึงลูก
ฮะ
แล้วก็กาดคงไม่รู้หรอกว่านี่พี่สาวกับแม่ก็เลยผลักๆนึกว่าแฟนคลับเปล่า
ฮะ
ต้องเข้าใจใหม่เราเลยดีเบตกันหน่อย
อืม
กาดเอาไปทำไมอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ๊ะเขาอาจจะต้องมีการเขาโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโทนี่จาเขาดังนะ
ทำไมต้องมีกาดอ่ะ อ๋อเหรอ
ใช่คุณเห็นอย่างนี้เขาดังมากนะ
ฮ่องกงโอ้โหฮอลลีวูดดังมากนะ
ต้องมีกาดเฮ้ย
ใช่
นี่
โท
พี่แบบว่า
เรา
นี่จา
ต้องมีกันคนละคนไหม
ฮะทุกวันนี้มีหรือไม่มีก็มีค่าเท่ากันนะ
อ้าวมาเรื่องประเด็นดีเบต
เช้านี้เอาง่ายๆหนุ่มอาจจะไม่รู้จักตรงนี้เพราะว่าหนุ่มญาติละอาไง
ไม่สิ
หนุ่มไม่มีญาติแล้วทุกวันนี้
มีสิมีสิ
สมมติหนุ่มเอ้ย
อ่า
ถ้าขอโทษนะฮะ
ฮะ
ถ้าพ่อแม่ของคุณแกล้งป่วยเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณคุณจะตามใจหรือบอกให้หยุด
นั่นไง
วู้ดดี้ด้วยนะ
วูดดี้อยู่ด้วย นะฮะ
เออด้วยด้วยด้วย
จะให้วูดดี้ก่อนไหม
อ่า
หรือจะยังไง
ได้
เอาวู้ดดี้ก่อนวู้ด
ได้ WOODY ก่อน
ขอก่อนเลยแล้วกัน
ดี้ก่อน คนไกลฮะ
คนไกลก่อนได้ไหมฮะเราขอเริ่มที่วอดอก่อนนะฮะว่าถ้าสมมติพ่อแม่เนี่ยเรียกร้องความสนใจเนี่ย
เออ แกล้งป่วย
คุณจะบอกให้มารยาทไม่มีนะฮะ
<laughs> โดนแซวแล้ว
คุณจะบอกว่า คุณจะบอกให้ทำต่อหรือจะบอกให้หยุด
ต่อ
เออ
เริ่มฮะ
แน่นอนผมก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบุพการีพ่อแม่เราต้องคือคนใกล้ตัวคนที่เรารักเนี่ยเราจะต้องบอกให้หยุดแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่บอกให้หยุดเนี่ยมันจะต้องมีรอบสองรอบสามรอบสี่แต่พอบอกให้หยุดปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีการเคลียร์กันก่อนนะครับทุกท่านว่าเหตุผลอะไรเนาะที่ท่านเองถึง ติ้งต่างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาหรือว่าแอปขึ้นมาหรือว่าเมคขึ้นมาว่านี่มันคือเรื่องใหญ่นะนี่คือพ่อแม่แปลว่าเรากำลัง ไม่ให้อะไรท่านหรือเปล่าหรือว่าท่านกำลังเรียกร้องความสนใจแต่ที่แน่ต้องให้หยุดครับเพราะถ้าปล่อยไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ตามมาแล้วผมเชื่อว่าพี่ตั๊กจะสามารถเสริมผมได้อย่างดีถูกไหมครับพี่ตั๊กผมมั่นใจพี่ตั๊กคิดแบบผม
นั่นไง
อืม
นั่นไงเออ
พี่ตั๊กต้องคิดแบบผมแน่นอน
โอเค
อ่ะ
อ่า
<laughs> ตกลงวู้ดดี้ก็บอกให้หยุด
เริ่มต่อที่ กรรชัยไม่ต้องดีเบตเพราะกรรชัยไม่มีมารยาท
ฮะ เอามีสิมีสิ
อืม
กรรชัยไม่มีมารยาทกรรชัยพูดไปเรื่อยอ่ะ
เขาต้องมีอะไรกันเออ
ในระหว่างที่ฉันพูดอยู่สคริปต์ฉันแตก
พี่ตั๊กต้องคิดแบบผมแน่นอนอยากฟังพี่ตั๊ก
อะไรอีกแล้วนั่นอ่ะ
ใช่
อ๋อ
พี่ตั๊กเลยเริ่มที่พี่ตั๊ก
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊ก
อ้าวพี่เหรอ
พี่ตั๊กถ้าสมมติพ่อแม่แกล้งป่วยเพื่อเรียกร้องความสนใจคุณจะตามใจหรือบอกให้หยุดพี่ตั๊กเริ่มฮะ
ตามใจค่ะ
ตามใจ
<laughs> จริงๆต้องตามใจก่อนเพราะว่าตอนนี้แม่จ๋าแม่นั่งดูอยู่ทุกวันเลยใช่ไหมตื่นมาคุยเนี่ยแม่ก็จะมีเหมือนกันแม่ก็คิดถึงเรานะคะก็เรียกร้องบางทีก็แกล้งดิ้นเพราะแม่อยู่กับพี่ชายแม่ก็จะแบบดิ้นทำโน่นทำนี่เพื่อเรียกร้องความสนใจว่าเออทำไมตั๊กไม่มาแต่เราไม่เคยเห็นแม่เป็นแต่เราก็เลยต้องปล่อยตามใจเออให้
จริงๆ
อืม
แม่ทำไปก่อนแล้ว
อืม
วันหนึ่งก็บางทีก็บอกแม่แม่ไม่เอานะอย่างนี้ไม่ดีนะแม่ถ้าแม่อยากเจอแม่ก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ก็จะเป็นอยู่
อืม
อืม
แต่ยังไงแม่ของเราเราก็รักแม่มากนะคะก็ตามใจไปก่อนค่ะ
อืม อ่า
<laughs> ไม่เหมือนนะวูดดี้
อ่า
ไม่เบิร์ด
อ๋อผมนึกว่าพี่ต้องคิดแบบผมแน่ๆเลย
เยอรมันฟังดีๆก่อนเดี๋ยวจะถามแจ็คแล้วนะ
มดดำ
แล้วผมสิผมก่อนสิ
มดดำเป็นไรเป็นไรบ้างมดดำ
เป็นสิหนุ่มทำฉันเสียสมาธิหมดเลยไม่หนุ่มแบบ
เอาอาจารย์ผมก่อนอาจารย์
หนุ่มปั่นป่วนมาก
เขาอยากตอบแล้ว
ฟังหนุ่มกรรชัยดีกว่าฟังหนุ่ม
ถามผมก่อน
อาจารย์
กรรชัยดีกว่า
กัญชัยครับ
อาจารย์
ฮะ
กรรชัยของไอ้
อ่ะคุณถามใหม่
เอาให้ถามเขาเหรอไม่ถามหลายรอบ
<laughs>
ถ้าสมมติพ่อแม่แกล้งป่วยจะตามใจหรือจะบอกให้หยุด
อ่า ตามใจ
เดี๋ยวก่อนสิเวลายังไม่เริ่ม
เออ
อ่ะ
เริ่มฮะ
ตามใจต้องตามใจอยู่แล้วบางทีแบบมันเป็น acting ของพ่อแม่เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากเรียกร้องความสนใจ
เออ
อะไรจากลูกอะไรอย่างเงี้ยลูกก็ตามใจท่านหน่อยแล้วก็เข้าไปดูแลเข้าไปปลอบถึงจะรู้ว่าท่านจะโกหกเนี่ยแล้วก็แม่เป็นยังไงบ้างพ่อเป็นยังไงบ้างอะไร
ใช่ เออ เออ
จริง
เงี้ยถูกไหมฮะก็ต้องดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยปล่อยกันไปอะไรเงี้ย
ถูก ถูก ยังไม่หมดเวลาพูดให้จบ
พูดให้จบยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ก็เนี่ยแหละก็ตามใจตามใจตามใจอ่ะ
ทุเรศ
อ้าวเขาจะพูดก็ตามใจอ่ะ
ทำไม เวลาฉันพูดสคริปต์ทำไมชอบแทรกแล้วทำไมอย่างนี้พูดให้จบแล้วเหลืออีก10 วินาที
อ้าวก็ตามใจไงก็คืออย่างที่บอกไปจะมีอะไรมากกว่านี้ก็คือตามใจ
ก็คือตามใจไง เออ
ก็คือบางทีพ่อเขาอาจต้องการความดูแลจากเรา
หมดเวลาไม่ต้องพูดแล้วจบแจ็คต่อ
เขายังไม่มีไฟแวบๆมาเลย
หมดเวลาหมดเวลาอ้าวแจ็ค
ตามใจ
อะไรอีก
เครียดครับผม อยากระบายมานานแล้ว
อ่ะโอเค
แจ็คจะพ่อหรือจะแม่
จะตามใจหรือจะบอกให้หยุด เริ่มฮะ
จะบอกตรงนี้นะครับว่า
จะบอก
ให้หยุดครับผม
โอ
ให้หยุด
้
หยุดเพราะว่าคือว่าเรามีความรู้สึกว่าหนึ่งผมยังเป็นเด็กอยู่ด้วยผมรู้สึกว่า
อุ้ยเด็กมากเลย
เด็กเหรอ
โอ้
24แล้วครับผม
เอ๊ะเด็กเห็นเดินเข้าเดินออกแถวรัชดาบ่อยเลยเด็กไหม
เอาต่อ
แล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากให้แม่หยุดเพราะว่าหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าผู้ใหญ่เขาต้องเข้าใจเรานิดนึงครับผมเป็นเด็กในความเป็นเด็กนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเข้าใจว่าแม่เนี่ยอาจจะขี้น้อยใจหรือว่างอนหรืออะไรเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าถ้าเรารักกันจริงเนี่ยเราก็อย่าแกล้งกันนะครับแล้วก็เราก็ต้องมีอะไรช่วยเหลือกันนะครับ
นั่นไง
อย่ามาให้คิดมากหรืออะไรอย่างนี้จะดีกว่า
อ๋ออันนี้คือบอกให้
บอกแม่
บอกแม่ให้หยุด
เพราะว่าเมื่อวานที่แม่มาแม่ขอตังค์ กินข้าว
ทำไมต้องให้แม่ขอก็ส่งให้แม่ทุกเดือนสิ
ส่งทุกเดือนอยู่แล้วครับแต่ขอเพิ่มครับผม
ขอเพิ่ม
เพราะว่า
ส่งให้แม่เดือนละ500
ขอเพิ่มอีกกี่บาทแจ็ค
อะไรนะครับ
แจ็คแม่ขอเพิ่มอีกกี่บาท
700ครับผมบอกเอ้ยเกินไปเปล่าแม่ คือผมบอกแต่คือผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะคุมให้แม่ใช้ประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้แม่ผม120แล้วน้ำหนัก
อายุอ๋อด้วยอายุ
จริงเหรอ
อายุ
โอ้120
ใช่ก็เลยบอกว่าอย่าขอเยอะเพราะว่าเขาขอปุ๊บเขาจะเอาไปกินข้าว
มิน่าลูกเขาตัวใหญ่เนาะ
ลูกตัวใหญ่
อยากฟังมดดำอยากฟังมดดำบ้าง
มดดำ
การใช้เสียมมา
เอากันใช้เสียมแล้วกัน
ถ้าเกิดพ่อแม่คุณแกล้งป่วยคุณจะบอกพ่อแม่คุณให้หยุดหรือว่าคุณจะบอกหรือว่าคุณจะปล่อยเลยตามเลย
5 4 3 2เอานะฮะ
เริ่ม
ก็ปล่อยเลยตามเลยเพราะจริงๆแล้วแหมเรายังไปเอาอกเอาใจคนอื่นได้เยอะแยะไปเอาอกเอาใจเวลาชอบใครอะไรชอบคนนู้นคนนี้อย่าไปเอาใจพ่อแม่แน่นอนว่าบางทีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับคุณย่ามะดำเนี่ยแหละบางทีก็อุ้ยสารพัดสารเพบางทีคนนู้นไม่รักคนนี้ไม่รักก็จริงอ่ะคนเราเนี่ยยิ่งแก่ลงแก่ลงอายุมากขึ้นก็ยิ่งเรียกร้องความสนใจมากขึ้นมากขึ้นดูหนุ่มสิหนุ่มยังเรียกร้องความสนใจตลอดเวลาเลยทุกวันเนี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ทำให้พ่อให้แม่ได้ก็ทำไปเถอะหรือจะต้องรอให้เขาไปนอนหลับแบบไม่ตื่นแล้วไปเคาะฝาโลงอ่ะแม่นู่นแม่นู่นแม่นี่ใช่หรือเปล่า
สรุปแล้วคือตามใจ
ตามใจ
มี3 4ตามบอกให้หยุดคนเดียว
มีหยุดคนเดียวมีคุณวู้ดดี้ให้หยุดเหมือนกัน
วู้ดดี้ให้หยุดนะฮะคือจริงๆขอเรื่องนี้นิดนึงพ่อแม่ในบุพการีนี่พี่เชื่อว่าเป็นทุกบ้านนะแล้วพออายุมากๆเนี่ยนะแล้ว เป็นทุกบ้าน แล้วก็จะแบบเรียกร้องความสนใจแต่ลูกๆนะคะก็ค่อยๆปลอบประโลมแม่หน่อยแหมพ่อแม่เราก็รักกันนะเหมือนกันแม่พี่ก็เป็น
แต่หนุ่มมีข้อสงสัยกับของมดดำนิดนึง
ทำไม
คืออยากรู้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อของมดดำเนี่ยหรือคุณแม่มดดำเนี่ยแกล้งป่วยนะฮะแล้วบอกว่าเนี่ยฉันไม่สบายมากขอให้มดดำเนี่ยมีเมียสักทีเถอะ
เฮ้ยบ้าอย่างนั้นมันก็
คุณจะทำยังไงคุณจะตามใจไหมหรือคุณจะบอกให้พ่อแม่หยุด
พูดหน้าตาจริงจังมากเลย
เนี่ยคุณจะบอกพ่อแม่หยุด
พี่อยากรู้
ทำเมียไม่เป็นเว้ย
เดี๋ยว นี่บอกกับใครครับผม
บอกกับพ่อเนี่ยแหละ สุชาติเจริญ
เขาอยากมีหลานอย่างเงี้ย
มีหลานเยอะอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานสมมุติว่าพ่อแม่บอกว่าคุณแต่งงานนะแล้วก็จะให้เงินสัก500 ล้านคุณทำไหมถามตรงๆเอาตอบจากใจเลย
ไม่แต่งแต่เอา
อ้าวไม่ได้
เอา
เฮ้ยไม่ได้
สิ
ไม่ได
ดิโอ
คุณต้องแต่งงา
้
้
นดิคำถาม
ไม่เอาทำไม่มีทำ
ต้องแต่งดิต้องแต่ง
ต้องแต่ง
อ่ะสรุปง่ายๆทำเมียไม่เป็นใครอยากจะสอนก็สอนมาเร็วๆไป จบ
<laughs> จบข่าว
อ๋อพูดถึงเรื่องนี้แล้วผมขอแทรกหน่อยข่าวฮอตมากมาแรง
ฮะ
นี่ไหนๆหนุ่มกรรชัยก็มาแล้วผมถามนิดนึงตกลงเมย์เฟื่องอารมณ์นี่คือท้องหรือยังไงเพราะว่ามีแต่คนถามผมเยอะมากแล้วจะท้องก่อนแต่งแล้วมันอะไรยังไงผมไม่เข้าใจหรือว่าเป็นแค่การ
เหรอ ท้องเหรอ
ไม่ใช่
สร้างกระแสอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไร
ไม่ใช่คือคุณเมย์เขาไม่ได้ท้อง
แล้วเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้
ครับ
เขาปกติฮะเพียงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณเมย์เขาไปตรวจร่างกาย
หนุ่มอยากมีลูก
แล้วคือปรากฏว่าเขาอะผ่า
อ๋อ
มดลูกอะฮะผ่าซีสออกอะทีนี้หมอก็เลยบอกว่า
ซีด ซีด
อืม
เขาอะจะมีลูกยากมากเพราะว่าข้างนึงเนี่ยมดลูกข้างนึงไม่ผลิตไข่ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยผลิตแค่3ฟอง
อืม โอ้
ว้ายสามฟองน้อยมากเลย
อ่า
นอนไม่ได้
ก็น้อยมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดเนี่ยมันน้อยมาก
ติดอย่างนี้เขาเรียกติดยาก
ติดยากมากหมอก็เลยบอกว่าน้อยมากนอกจากต้องมีกรรมวิธีอื่นๆที่จะทำอะไร
อ่า
เขาทำกิฟต์ทำอะไรกิฟต์ยังลำบากเลยสามลูกเนี่ยสามใบเนี่ยไข่
อย่างเงี้ย ซึ่งกิฟยังลำบากเลยตอนนี้
อาจารย์เอางี้อยากรู้ไหมว่ามีลูกได้หรือเปล่า
ฮะ อยากรู้
วันนี้มีหมอดูมาครับผมจะถามเลย
โอ้ย
เหรอ
หมอดูคนนี้แม่นมาก
เออใช่
เอ
ใช่ใช่
นี่เรื่องจริง
ใช่ใช่เดี๋ยว
อ
แม่น
ก่อนอื่นนะเดี๋ยวคุณวู้ดดี้ต้องขอบคุณมากเลยแล้วก็มาเจอกันวันพฤหัสรักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณ
อ่า
โอเคสวัสดีครับทุกท่าน
อืม
วันนี้
คิดถึง
สวัสดีครับสวัสดี
จ้าโชคดีโชค
โอเคสวัสดี
ครับ
ดี
หนุ่ม
ครับ
สวัสดี
เดินทาง
มีอะไรจะฝากหนุ่มนิด
ครับผม
ปลอดภัย
นึง
ครับ
หนุ่มขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราในช่วงหลายวันนะครับรู้ว่าหนุ่มเป็นคนที่ยุ่งมากแต่ก็สนุกวู้ดดี้ได้มีโอกาสติดตามทุกครั้งนะครับแต่ไม่ได้บอกแล้วกันก็คือขอบคุณมากจริงๆส่วนมดดำนะครับพี่ตั๊กแล้วก็แจ็คคิดถึงกันมากนะครับก็อีก
ครับผม ไม่เป็นไร ครับ
ครับ
ไม่กี่วันเจอกันนะ
ได้เลยครับสวัสดี
อ่
แน่บ๊าย
ครับบอส
าโอเค
บายรัก
เดินทางปลอดภัย
ครับสวัสดี
นะจุ๊บ
ครับเดินทาง
ครับสวัสดี
จุ๊บ
ปลอดภัยครับ
ครับ
เออ
ตื่น มาคุย